สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายซื้อผู้ซื้อคนจ้ามื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพา
แซ
แซ่
่
บมื้อนี้มาสี่คนนะพี่น้องเด้อพี่เตยแม่ชบา
บ
พี่คุดแล้วก็อ่าพี่อัพเด้อพี่น้องเด้ออ่าเตยพาแซ่บแม่ชบาพาแซ่บคุดพาแซ่บแล้วก็อัพพาแซ่บเด้อพี่น้องอ่า พวกเราสี่คนมาพาแซ่บนะคะ วันนี้มื้อนี้ตำยังพี่เตย
ตำกุ้งสด
แมนจ้าตำกุ้งสดถวดสาดถวสวดถาดมูนลูนพี่น้องจ๋ามาจากบ่บ่หลายอย่างฮะมากินน้ำกันจ้า โอ้พี่น้องอันอันสิกินได้บ่ล่ะฮะเหลียวบ่เห็นไหมกินได้อยู่เอามากินกินกินมามามาลงมือเลยจ้า กินตำกุ้งสดเท่าก็ต้องกินกุ้งสดกันนะพี่น้องเด้อฝีมือไผพี่เตยมื้อนี้
กินโคตรกิน
ฝีมือเตยพาแซ่บกับแม่ชบาพาแซ่บกับคุณพาแซ่บกับออฟพาแซ่บ
แม่ อ่ะฝีมือแม่ชบาพาแซ่บผู้เดียวพี่น้อง
โมเมน
เอามา
กินคูดเออ
อ่ะพี่น้องอ่ะอ่ะอ่ะเห็นมากุ้ง
เออ
มามา
อู้อันนี้
พี่กุดนี่เป็นคนอ่ะ เป็นคนอะไรก่อน ล่างกุ้ง
เสียดายเด้
พี่เตยนี่เป็นคน เก็บบักเลนกับบักพริก
เสียดายบ่ได้ตำเองบ่แซ่บ
อืม แล้วก็ พี่ออฟนี่เป็น เป็นคนเก็บปลาขาเออครบ พวกเราร่วมมือร่วมใจกันพี่เตยกินหัวกุ้งนะคะเพราะว่า พี่เตยไม่ชอบกินกุ้งสดค่ะทุกคน มีมะระขี้นกด้วยนะคะ โอ้ทำผักขาฉันหล่นเหรอ พี่เตยเป็นไทยแบบเต้โอ้ พี่กุดเป็นไทยแบบเนี้ย พี่กุดเป็นพี่สาวของพี่เตยค่ะ
อุ้ยคือแต่ก็ปวดตรงนี้วะ
พี่เตยปวดหัวใจไหม
หรือว่าแต่เมากุ้งฮึ
เมาอย่างหัวจะกินได้สองโตห้าโตไป
มันปวดตอนเนี้ยงับเข้าปากพอดีไหม
โอ้ย
หอมพี่น้อง หอมมันยุ่มมันยำอยู่ หอมยิบยิบยับยับไหม
เที่ยวบอกคนโหวตมาดูพี่เตยกับพี่คุดผู้ใดสวยกว่ากัน
พี่น้อง อันอันนี้น้องเนี่ยอันน้องอันนี้เอื้อย อันนี้หน้า ผู้ใดสวยพี่น้องโบดเร็วๆอันน้องเอื้อยแล้วก็หน้า
คันไพ่โบดเตยผ้าแสบใส่บุรบาทนึง
เอาไฮเพื่อนก็ เอาจริงมาเลยเด้เพราะว่ามันไม่ให้โหลดให้โหวตให้แม่ชบาได้แท้ละเอาห้าค่ะเอาห้า แม่ชบาก็จะแอบน้อยใจแล้วมันไม่ให้โหวตให้
ก็สิมีอยู่หั่นล่ะแล้วแต่สิบ่ให้ดอก
มีอยู่พี่น้องมีอยู่ผู้หนึ่งพ่อน้องสบา พ่อน้องสบาไปว่า
ถ้าบ่พูด กินบ่ปาก
<laughs> จะมันนั่งกินซื่อๆเนาะ
มื้อแลงพี่เอาไปเฮ็ดคลิปอันเก็บปลาเด้อพี่อ๋อ
พี่น้อง
เก็บปลาเก็บหอย
แรงเก็บปลา
จ้ากำลังสูบปลาอยู่ เจพี่กุดด้วยพี่น้อง เป็นผู้ลงเก็บนะ แม่จะบาจะเป็นคนถ่ายคลิป
เมาหัวกุ้งอะ
ให้พี่กุดกับพี่เตยกับพี่ออเป็นคน
จะให้ให้ซะ
เมื่อไหร่ เมื่อห้าเมื่อไหร่เพราะว่า
ไปยัง
พี่เตยจะอยากลงเล่นน้ำ
โอ้ไม่อยากลงเล่นดอกน้ำขี้ตมปะนั่น
มื้อเช้าอะมื้อวังสายๆเนาะพ่อมาเราตีอยากกินก้อยหอยมาเฮ็ดบ่ <laughs> เฮ็ดแล้วคือบ่เฮ็ดแบบใด
เฮ็ดไป เป็นไง
แค่หัวโคโลเคเลอยู่แล้วก็บอกว่าเบิ่งบ่าวเฒ่ากินเป็นตาแซ่บ
พ่อบ่ พี่น้องปรุงตัวเนี่ย
ได้ปะ
บักขาวอยู่ น้องพี่อุ่นเนาะ น้องบักขาวอยู่ เพราะว่าเขาล้างดีแล้ว
ล้างใส่โซดาแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อืม เดี๋ยวความเพียงเขาแช่น้ำแข็งเย็นจัดนะพี่น้องเขาสิกรุบกรุบกรุบ พี่น้อง จริงๆแล้วนะ แม่ชบานะ เป็นคนยิ้มหวานเป็นคนเหล่าเก่งตั้งมันนี่อายหน่อยนึงก็เลยออกไปเงียบๆแล้วพี่น้องจริงๆอ่ะแม่ชบาว่าเป็นคนจังสี่ ปกติจริงๆแล้วแม่ชบาเป็นคนหาวดองๆเขินหน่อยนึงอะนะก็เลยบ่ค่อยเว้า ปกติกินก็กินข้ามตาเหลือกพุ่นเด้อพี่น้อง
อ๋อมองบน
อุ้ย ไม่ได้กินน้ำลายคือมื้อนี้เด้ มื้อนี้ที่เห็นนี่คือภาพลวงตาเลยพี่น้องเนาะ
มันบ่มีพื้นที่ซื่อๆดอกที่เราได้กินยอม
ทั้งหมด
ตัดชุดตัดชุด
พี่เตยนี่มีอ้ายอีกผู้หนึงเด้อพี่น้องซื้อซื้อว่าซื้อว่าไอ้มั่งพี่น้องพันเออเคยเห็นอยู่ในคลิปหาบักหอยกับคลิปห่อบักม่วง เห็นตะขา ว่าใส่ม่วง
มีแต่เตยผ้าใส่แบบพี่น้องที่กะออกกล้องนี่
คลิปนี้ขั้นปากย่อนพุดเด้อ
มันสิมาหย่อนคุณหยัง
พี่ พี่กับเตยเฮ็ดมาตั้งหลายขุดบ่ปังพอเนาะ
โอ้แต่ปังอยู่เด้อ
ปังคลิปใด
ปังใน TikTok
หืม
เบิ่งเบิ่งอันที่บอกหนึ่งสู้ฟัง สู้พี่น้องฟังความ ตื่นเช้ามาเขาไปเปิดคอมเมนต์ใน TikTok จะมีคนกด sub ได้ยังไงล่ะคะ ก็กินเสียงดังจับจับเนี่ย พี่น้องเฮ้อ แม่ชบาก็กินเสียงดังแจ๊บแจ๊บอีหลีแล้วแม่ชบาก็รู้ตัวอยู่แล้วว่า บางเทื่อกินบักสมกินหยังใช่ไหม มันมันฝืนมาเลยพี่น้อง มันต้องยำเนาะเตยมันสมนะ
อืม
แต่ว่าคลิปใด
มันสมจะมากินนั่งนะย้ำๆมันกับบ่แมน
แต่ว่าถ้าคลิปใดบ่กินน้ำ
ก็เป็นแต่เรือตูนแท้
บ่กินน้ำ
อิหยัง
คือไหนคือกินจับๆเนี่ย
อันคลิปใดบ่กินสมแม่แม่ชบาก็สิพยายามยำแจ๊บแจ๊บให้อัน
ไหนลง
อันไหนลงเด้อพี่น้องเด้อ
มีมีคนเฮ็ดคลิปกินแล้วแต่กินบ่ดังจับๆบ่
บ่มีดอกมันก็ดังจับๆไปเลยล่ะ
สงสัย มีอยู่แล้วเนาะ
อืม
อาจสิมีอยู่แต่สิน้อย
พี่ยำจับๆดู
อย่าอ้าปากยำยังสิบ่ดังจับๆ
บ่ต้องยำแบบเรียบร้อยด้วยแต่สิโซ่ให้เบิ่ง
เออเห็นบ่
บ่อะบ่อะปากหยำมันกับแบบว่า
เสียบ
มันมันบ่ถนัดไหมพี่น้อง มันเป็นกินบ่แซ่บ
เออหั่นล่ะอย่าอ้าปากยำ
นี่แต่คนป่วยยำเขาเว้ย
กินแม่ขวด
เพชร
ใส่แบบพริกอืม ประมาณสิบหน่วยแหละ
อืมลืมมาอันนี้
กุ้งมันกรอบมากๆเลยเพราะว่า
ไม่ไหวแล้ว เผ็ด กรอบมาก
มีคน มีคนถ่ายไปแล้วหนึ่งลายเพราะว่าเผ็ดฮะ
น้ ๆอ้าวญี่ปุ่นตัว
น้ำมันเหลียง
ไปแล้ว มา
อ่ะเดี๋ยวขออีก
บองสิเป็นไล่ต่อไปแล้ว เอากับเพชร เอา เสียงรถไก่
มันมีเหรอ
เสียงรถได้แน่นอนเลย เลื่อนรถเขาโฮมแน่นอน
พี่เตยตัวกุ้งมันใส่เห็นแล้วมั้ย
กินแล้ว
อ๋อ มันแบบพี่น้อง เอาตามตรงเด้อคนบอกกดซับให้แม่ชบากับพี่เตยเพราะหยังเพราะว่าแม่ชบาเว้าดูเว้าไปทั่วนะพี่น้อง
บ่มีสาระ
อืม เขาเจ้าก็เลยสิรำคาญ แต่ว่า มัน
คนที่อัน
มันเปลี่ยนจากของมาได้เพราะว่า
อู้
มันอยากเว้าไหมพี่น้อง รู้ตัวอยู่ได้จ้ะ ว่าเจ้าของเป็นคนเว้าไร้สาระ แต่ว่า มันอดเว้าบ่ได้อีหลีมันอยากเว้านำสิแหม
เพราะว่าเป็นคนเราดู
อืมก็พี่เจอภาพสับ
มื้อ
เว้ากันอยู่เบิดมื้อ
เนาะติดตามสูตรแม่ยายแต่ ต่อต่อให้กินเด้อ
พี่น้อง พี่น้องหาเบิ่งเด้อ อันพี่ออฟสีตำสูตรอันไม่ใช่ต่อต่อเพราะพี่ออฟเคยไปเรียนมาแล้ว
ตักแตกว่ะ
อืม มื้ออื่น
มื้ออื่น
เราสิบอกสูตร
เพราะว่าสูตรนี้บ่
แจกสูตรบ่
อืม แจกสูตร
แจกสูตรแลกกับกด subscribe หันไผลองไปตามเราแซ่บมากดให้น้ำด้วยจ้ะ หันไผบ่แซ่บบ่กดบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมาดูหน่อย
อีหลี มันน่าสิแซ่บกว่านี้อยู่ว่าว่า
อืมอืมอืม เรื่องก็แสบเลยเนาะ บอกแสบเนาะ
อันไผที่กด sub เออไผไผที่กดติดตามใน TikTok ก็เข้าไปกดใน YouTube ให้นำแม่จ้ะ นี่ได้เป็นหลายๆ
อีหลีตัว
ว้าสิบสามนี่มือเป็นวันที่สิบสาม
สิบสอง
สิบสาม
ฮะ
สิบสาม
ว่า
อืมเป็นวันสงกรานต์สงกรานต์ไทยด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีปีใหม่ไทยอีกครั้งหนึ่งจ้า บ่ได้เล่นน้ำก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง นั่งอยู่ในโฮมโกโก้นี่แหละเพราะมันร้อน สิบสามเมษายน วันสงกรานต์นะคะ เป็นวันหยุดที่ทุกคนจะได้พักผ่อนกันสักทีนะคะ หลังจากที่ทำงานมายาวนาน นะคะ
แต่บ่ได้พักเด้
เป็นอย่างตัวก็จะบ่ได้พัก
ก็ถ่ายคลิปอยู่นี่เด้กับงานตัวนี้
พอถอยก่อน
ไปเบิดแล้ว
งานภาษาญี่ปุ่นเอิ่นว่าอหย่างรู้บ่พี่น้อง
แต่รู้
ว่าหยัง
งานโง
งานภาษาญี่ปุ่นเอิ่นว่าโอชิโกโตะ
โอชิโกโตะ อย่าลืมติดตามติ๊กคุตอกกุ
ดีบ่พี่น้อง กินไปพร้อมสอนภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมดีบ่ ดีอยู่ดีเนาะมาบ่
กินข้าวโพดตัว
โอติโคโตะ
ดีบ่พี่เตยบ่
โอติโคโตะ
เพราะว่าหยังบ่เพราะพี่เตยอยากไปญี่ปุ่นพี่เตยจำเป็นต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อน อาจเป็นการดีที่ เขาจะสอนภาษาญี่ปุ่นไปในตัว
โอติโคโตะ
ไอ ไอเดียเลิศพี่น้องไอเดียเลิศ
โอติโคโตะ อาริกาโตะ ที่เราเพิ่งออกเสียงคืออะไร โอติโคโตะกับอาริกาโตะนะ
อิหยังอาริโคโตะ
อาริกาโตะ ありがとうございます
พี่น้อง พ่อก็ดอกเนาะ มันเบิดแล้วพี่น้องพี่น้องเกี่ยงถาดมิ้นลินพี่น้อง คลิปนี้กะ <coughs> โอ้ย ปิดคลิปดู
ยังมีกุ้งตัวนึงกุ้งกุ้ง
กูพี่ว่ากินไอ้เบิร์ดมีกูอีกตัวหนึ่งพุ่น
กินก้อนกุ้งตัวนี้ก่อน
โอ้ย สมัครแล้วพี่น้องสมัคร
อย่าลืมติดตามติ๊กคุตักคุ แล้วก็อย่าลืมติดตาม YouTube บ้างเนี่ย
YouTube
YouTube YouTube ส่องไม่สบายพาแซ่บบ้างเลย ไม่สบายพาแซ่บ
แม่ชบาพาแซ่บ Channel
ไม่สบายพาแซ่บ Channel เตยพาแซ่บ Channel ตาน้อมแก้วเบาแก้วหลุด
คือเจ้าของเกี่ยววง
เบาหายเจ้าของตัวนี้
ไปไปไปพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยจ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย